เสียงของวินดังแทรกเสียงล้างจานที่ดังเกร้งกรังเข้ามาในครัวราวกับมีดที่กรีดแผ่นแก้ว อัญญาชงกาแฟมาให้หน่อย เดี๋ยวนี้ ฉันหยุดชะงักขณะที่มือยังจมอยู่ในอ่างน้ำยาล้างจาน เดี๋ยวก่อนสิคะกำลังล้างจานอยู่ อะไรนะ น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความไม่พอใจ และฉุนเฉียว หยุดล้างแล้วมาชงกาแฟเดี๋ยวนี้เลย ไม่ได้ยินหรือไง แต่ว่าจานมัน ฉันพยายามจะอธิบาย แต่ก็ถูกขัดจังหวะ เป็นเมียที่ไม่ได้เรื่องจริงๆ แล้วก็ทำโอเลี้ยงหวานๆมาให้แม่แก้วหนึ่งนะ เป็นเสียงของคุณแม่แก้ว แม่สามีของฉันเอง ท่านนั่งกินเค้กที่หยิบมาจากตู้เย็นอยู่ในห้องนั่งเล่น สายตาที่มองมาเต็มไปด้วยความจงใจหาเรื่อง ฉันถอนหายใจ พลางมองไปที่กองจานชามหือมา จานมันเยอะมากเลยค่ะ ไว้ล้างทีหลังสิ แค่ทำตามที่สั่งมันจะตายหรือไง วินตวาดใส่ฉัน แต่ละคำพูดเหมือนแส้ที่ฟาดลงมา ฉันคืออัญญาผู้หญิงวัย ยี่สิบแปด ปีที่ทำงานนอกบ้าน และเป็นแม่ของลูกชายวัยสี่ขวบ แต่กลับต้องติดอยู่ในชีวิตที่รู้สึกเหมือนคุกมากกว่าบ้าน ฉันแต่งงานตอนอายุ ยี่สิบสาม ด้วยความหวังว่าจะได้พบกับความรักและความอบอุ่น แต่สิ่งที่ฉันเจอคือการตกอยู่ใต้อำนาจของวินและแม่ของเขา ลูกชายตัวน้อย คือความสุขเพียงหนึ่งเดียวในโลกที่อ้างว้างของฉัน เราอาศัยอยู่ในบ้านของพ่อแม่วิน ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ฉันถูกบีบให้ยอมรับภายใต้เหตุผลว่าต้องดูแลคุณแม่แก้วหลังจากที่คุณพ่อสามีเสียไป ในตอนแรกฉันก็เห็นใจในความโศกเศร้าของท่าน แต่ไม่นานฉันก็ได้รู้ว่าตัวเองเป็นเพียงเบี้ยตัวหนึ่งในเกมสราชในบ้านของท่านเท่านั้น ไม่ว่าจะทำอาหาร ทำความสะอาด หรือทำงาน มันไม่เคยดีพอในสายตาของพวกเขา ความพยายามของฉันมักจะถูกมองข้าม อาหารที่ฉันทำก็ไม่เคยถูกแตะต้องหรือไม่ ก็ถูกวิจารณ์อย่างรุนแรง ผัดกะเพรารสชาติไม่ได้เรื่อง คุณแม่แก้วมักจะพูดแบบนี้เสมอ หัดทำกับข้าวที่มีฝีมือมากกว่านี้หน่อยได้ไหม หนูยุ่งมากค่ะ ทำได้แค่อะไรง่ายๆ ฉันตอบ พยายามควบคุมน้ำเสียงให้ปกติ ฉันไม่ชอบเลยนะ ลูกสะใภ้ที่เถียงคำไม่ตกฟากน่ะ ท่านตอบกลับมาทันที ถ้าอย่างนั้นทำไมคุณแม่ไม่ทำเองล่ะคะ เห็นทำกับข้าวเก่งไม่ใช่เหรอ ครั้งหนึ่งฉันเคยกล้าที่จะย้อนกลับไป แต่ก็ต้องมาเสียใจในภายหลัง ฉันจะทำไปทำไม ในเมื่อมีเธออยู่ในบ้านแล้ว คำตอบของท่านช่างเย็นชาและไร้เยื่อใย สมองกลับหรือไง ความโหดร้ายของพวกเขาทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จากคำพูดที่ทิ่มแทงกลายเป็นการเพิกเฉยที่น่าขนลุก พวกเขาเริ่มทำเหมือนฉันไม่มีตัวตน ราวกับว่าฉันเป็นเพียงวิญญาณที่ล่องลอยอยู่ในบ้านของตัวเอง ห้าปีผ่านไปในบรรยากาศที่น่าอึดอัดนี้ วินอายุ สามสิบห้า ส่วนฉัน สามสิบสาม ลูกชายของเราเติบโตขึ้น แต่ความกดดันในบ้านยังคงเหมือนเดิม คุณแม่แก้ว ซึ่งตอนนี้อายุ หกสิบสาม ดูจะมีความสุขบนความทุกข์ของฉัน เย็นวันหนึ่ง ขณะที่ฉันเดินกลับบ้านอย่างเหนื่อยล้า ความคิดหนึ่งก็แล่นเข้ามาในหัว การมีอยู่ของฉันดูจะไร้ความหมายในสายตาของพวกเขา ฉันเป็นเพียงเงาที่ไม่มีใครมองเห็น และไม่มีใครได้ยิน เสียงเดียวที่รับรู้ถึงการมีอยู่ของฉัน คือเสียงของลูกชาย การต้องสูญเสียการรับรู้เล็กๆน้อยๆนี้ไปเป็นสิ่งที่ฉันทนไม่ได้ เมื่อกลับถึงบ้าน ฉันก็เริ่มทำอาหารทันที พยายามปัดเป่าความเศร้าหมองออกไป ฉันทำผัดกะเพราหมูสับไก่ทอด และผัดผักรวมมิตร หวังว่าจะทำให้มื้อค่ำของเรากลับมาเป็นปกติได้บ้าง เอามายองเนสมาให้หน่อย วินสั่งขึ้นมาทันที ทำลายความเงียบที่ยาวนานของเขา ค่ะนี่ค่ะ ฉันตอบพร้อมกับยื่นขวดมายองเนสให้เขา คำพูดแรกที่เขาพูดกับฉันในรอบหลายเดือน ไม่ใช่คำขอบคุณหรือบทสนทนา แต่เป็นเพียงคำสั่ง มันคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ความอดทนของฉันขาดสะบั้น เหตุการณ์ในเย็นวันนั้นเลวร้ายลงไปอีก เมื่อคุณแม่แก้วสั่ง ไปล้างห้องน้ำ อะไรนะคะ ตอนนี้เนี่ยนะ ฉันตกใจมาก ใช่ ตอนนี้แหละ ท่านยืนกรานด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง ฉันตวาดกลับไปอย่างสุดที่จะทน อย่ามาพูดอะไรแบบนี้ ตอนกินข้าวสิคะ มันน่ารังเกียจเหมือนใจของคุณแม่เลย แก ท่านร้องเสียงหลง การโต้เถียงของเราบานปลายอย่างรวดเร็ว วินเข้ามาแทร็ก และสั่งให้ฉันขอโทษแม่ของเขา แต่ฉันปฏิเสธ ฉันยืนหยัด เพื่อตัวเองเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ความขัดแย้งมาถึงจุดแตกหัก และในวินาทีนั้นเอง การตัดสินใจที่แน่วแน่ก็ได้ก่อตัวขึ้นในใจฉัน ฉันต้องหนีออกจากสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษนี้ ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อลูกชายของฉันด้วย ฉันกลับเข้าไปในห้องนอน ความตั้งใจของฉันแข็งแกร่งขึ้น ฉันดาวน์โหลดเอกสารใบหย่า กรอกข้อมูล และวางมันลงตรงหน้าวินอย่างแรง ความตกใจปรากฏชัดบนใบหน้าของเขา แต่ฉันไม่รู้สึกอะไรเลย นอกจากความมุ่งมั่นที่เย็นชา ฉันจะหย่า ฉันประกาศด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ขณะที่ยืนเผชิญหน้ากับสีหน้าที่สับสนของสามี ฉันตระหนักได้ว่าในที่สุดฉันก็ได้ก้าวออกจากเงาแล้ว ถึงเวลาที่จะทวงชีวิตของฉันคืน หลายวันหลังจากที่ฉันประกาศว่าจะหย่า บรรยากาศในบ้านเต็มไปด้วย สายตาที่เย็นชาและคำพูดแดกดัน แต่ท่ามกลางพายุลูกนี้ ฉันกลับพบกับความรู้สึกเป็นอิสระที่ไม่คุ้นเคย เย็นวันหนึ่ง ขณะที่ฉันกำลังจัดโต๊ะอาหาร คุณแม่แก้วมองอาหารด้วยสายตาดูถูก นี่เรียกว่าอาหารเหรอ ขนาดเด็กยังทำได้ดีกว่านี้เลย ฉันข่มใจไว้ และหันไปสนใจใบหน้าที่ยิ้มแย้มของลูกชายแทน กินเยอะๆนะลูก วันนี้แม่ทำของโปรดให้ วินพูดแทรกขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยการเสียดสี โอ้โห ตอนนี้มาเล่นบทแม่ผู้แสนดีเหรอ ตลกสิ้นดี ฉันรู้สึกถึงความโกรธที่คุกรุ่นอยู่ข้างใน แต่ก็ยังคงความสงบไว้ ฉันก็แค่พยายามทำมื้อเย็นดีๆให้ลูกของเรา คุณแม่แก้วพ่นลมหายใจ อย่ามาทำเป็นผู้ดีหน่อยเลย เธอมันก็แค่ภาระในบ้านนี้ ความตึงเครียดบนโต๊ะอาหารเพิ่มสูงขึ้น การพยายามดูถูกฉันของวินยิ่งรุนแรงขึ้น นี่อัญญา คิดบ้างไหมว่าจะเอาตัวรอดยังไงหลังหย่าไปแล้ว แค่ดูแลบ้านยังทำไม่ได้เลย นับประสาอะไรกับดูแลชีวิตตัวเอง ฉันมองตรงไปที่เขา ฉันหาเลี้ยงครอบครัวนี้มาหลายปีแล้ว ฉันไม่กังวลเรื่องการดูแลตัวเองกับลูกหรอก รอยยิ้มเยาะของเขาจางลงเล็กน้อย แววตาของเขามีความกังวลฉายออกมา คุณแม่แก้วรีบพูดแทรก อย่ามาพูดจะไร้สาระหน่อยเลย เธอต้องการพวกเรามากกว่าที่พวกเราต้องการเธอ บทสนทนาเปลี่ยนไปเป็นเรื่องการเงิน ซึ่งเป็นหัวข้อที่พวกเขามักจะหลีกเลี่ยง รู้ตัวไหมว่าถ้าไม่มีเงินเดือนของฉัน บ้านนี้ก็อยู่ไม่ได้ ฉันพูดเหมือนพูดกับตัวเองมากกว่า คุณแม่แก้วหัวเราะเยาะ เราจัดการได้น่า เราไม่ต้องการเงินสงเคราะห์จากเธอ แต่ความเงียบของวินบอกทุกอย่าง เขารู้ดีว่าถ้าไม่มีรายได้ของฉัน พวกเขาจะต้องลำบากอย่างแน่นอน ในวันต่อๆมา พฤติกรรมของพวกเขาก็เริ่มแปลกประหลาดขึ้น คุณแม่แก้วจะสลับไปมาระหว่างการพยายามพูดจะหวานล้อมให้ฉันอยู่ต่อกับการสบประมาทเมื่อฉันไม่ยอมทำตาม ส่วนวินดูเหมือนจะสับสน ท่าทีหยิ่งโยโสของเขาเริ่มพังทลายลง เมื่อความจริงที่ว่าเขาต้องพึ่งพาทางการเงินจากฉันเริ่มชัดเจนขึ้น บ่ายวันหนึ่ง ฉันบังเอิญได้ยินบทสนทนาระหว่างพวกเขาทั้งสอง ที่ทำให้ฉันรู้สึกเย็นยะเยือกไปถึงกระดูก จะปล่อยให้เขาไปแบบนี้ไม่ได้นะวิน เราต้องการเงินของเขา วินกระซิบ คำตอบของคุณแม่แก้วนั้นเย็นชาและเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม ไม่ต้องห่วง แม่มีแผน เราจะทำให้ชีวิตมันทุกข์ทรมานจนไม่กล้าไปไหน การได้ยินเจตนาที่แท้จริงของพวกเขาทำให้ฉันตาสว่าง พวกเขาไม่ได้สนใจฉันหรือแม้แต่ลูกของเรา ทุกอย่างเป็นเพียงเพื่อการควบคุมและเงิน คืนนั้น ขณะที่ฉันนอนอยู่บนเตียง แผนการหนึ่งก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจ ถ้าพวกเขาต้องการสงคราม ฉันก็จะจัดให้ แต่สงครามครั้งนี้จะไม่ใช่การต่อสู้ด้วยคำพูดหรือการทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆ ฉันจะโจมตีในจุดที่พวกเขาเจ็บปวดที่สุด นั่นคือศักดิ์ศรีและเงินในกระเป๋าของพวกเขา เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันเริ่มดำเนินตามแผน ฉันติดต่อนักกฎหมายผู้หญิงที่เฉียบแหลมและตรงไปตรงมา ซึ่งมีคนแนะนำมาอย่างดี ฉันต้องการหย่า และฉันต้องการให้แน่ใจว่า พวกเขาจะไม่ได้เงินไปมากกว่าที่พวกเขาสมควรได้รับ ฉันบอกเธอ เธอพยักหน้า ดวงตาของเธอเป็นประกายอย่างมุ่งมั่น เราจะจัดการให้แน่ใจ คุณเป็นคนหาเลี้ยงครอบครัวคนเดียวใช่ไหม เราจะใช้จุดนี้ วันเวลาผ่านไป ความตั้งใจของฉันก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ฉันเริ่มบันทึกทุกอย่างทั้งคำดูถูก การบงการทางการเงิน แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆที่น่าคับข้องใจ ถึงเวลาที่ฉันต้องพลิกเกม ถึงเวลาที่พวกเขาต้องเผชิญกับผลของการกระทำของตัวเอง และในขณะที่ฉันรวบรวมหลักฐาน ความรู้สึกมีอำนาจก็เข้ามาแทนที่ เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ฉันรู้สึกว่าตัวเองสามารถควบคุมชะตาชีวิตของตัวเองได้ เงาแห่งความดูถูกเหยียดหยามกำลังจางหายไป และรุ่งอรุณใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น เมื่อกระบวนการหย่าร้างเริ่มต้นขึ้น บรรยากาศในบ้านก็ยิ่งเป็นพิษมากขึ้น แต่ในแต่ละวันที่ผ่านไป ความกลัวของฉันก็ลดน้อยลง ถูกแทนที่ด้วยความมุ่งมั่นที่แน่วแน่ เย็นวันหนึ่ง คุณแม่แก้วลองใช้กลยุทธ์ที่แตกต่างออกไป อัญญาจะ ทำไมเราไม่ลืมเรื่องร้ายๆพวกนี้ไปล่ะลูก ยังไงเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันนะ คำพูดของเธอช่างเสแสร้งสิ้นดี ฉันสบตาเธอนิ่งๆ ครอบครัวเขาไม่ปฏิบัติต่อกันแบบที่คุณทำกับหนูหรอกค่ะ วินที่นั่งเงียบๆอยู่พูดขึ้นมา โอ้โห มาเล่นบทนางเอกผู้น่าสงสารอีกแล้วสินะ เธอก็ไม่ได้ใสซื่ออย่างที่แสงทำหรอก ฉันรู้สึกโกรธขึ้นมา แต่ก็ยังควบคุมน้ำเสียงให้สงบ ฉันไม่ได้เล่นละครอะไรทั้งนั้นวิน ฉันแค่ไม่ยอมเป็นกระโถนท้องพระโรงให้คุณกับแม่อีกต่อไปแล้ว บทสนทนากลับไปเรื่องเงินอีกครั้ง เธอคิดว่าจะเอาลูกไปแล้ว ก็ทิ้งพวกเราไปได้ง่ายๆเหรอ แล้วจะเอาอะไรเลี้ยงเขาล่ะ วินท้าทาย ฉันยิ้ม เป็นรอยยิ้มเล็กๆที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ฉันหาเลี้ยงครอบครัวนี้มาหลายปีแล้ว ฉันคิดว่าฉันจัดการได้ สีหน้าของคุณแม่แก้วบิดเบี้ยวด้วยความเกลียดชัง ถ้าไม่มีพวกเรา เธอก็ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวก็สมสารกลับมาเองแหละ แต่คำพูดของพวกเขาไม่มีอำนาจเหนือฉันอีกต่อไปแล้ว ฉันรู้คุณค่าของตัวเอง และฉันรู้ความจริง วันรุ่งขึ้น ฉันไปพบทนายความอีกครั้ง เธอวางแผนกลยุทธ์อย่างชัดเจน เราจะเปิดโปงเรื่องที่พวกเขาต้องพึ่งพาทางการเงินจากคุณ มันจะมีบทบาทสำคัญในการต่อสู้เพื่อสิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตร และการแบ่งสินสมรส ฉันพยักหน้า รู้สึกสะใจ กฎหมายอยู่ข้างฉัน และฉันพร้อมที่จะสู้ ที่บ้าน ความตึงเครียดถึงขีดสุด ความพยายามที่จะบ่อนทำลายฉันของคุณแม่แก้วยิ่งสิ้นหวังมากขึ้น คิดว่าตัวเองฉลาดนักหรอ ท่านศพในเย็นวันหนึ่ง แต่แกมันก็แค่ผู้หญิงใจดำที่ทอดทิ้งครอบครัว ฉันมองตรงไปที่ดวงตาของท่าน ไม่ค่ะ หนูเป็นผู้หญิงที่ในที่สุดก็ลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเอง วินกระโจนเข้ามาผสมโรง น้ำเสียงเต็มไปด้วยความอาถรรพ์ เธอจะต้องเสียใจ เธออยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีฉัน แต่คำคู่ของเขาไม่ได้ผลอีกต่อไป ฉันเลิกกลัวแล้ว ขณะที่วันเวลาผ่านไปการเตรียมตัวสำหรับการต่อสู้ในศาลของฉัน ก็เข้มข้นขึ้น ฉันรวบรวม statement ทางการเงิน บันทึกคำพูดดูถูกของพวกเขา และรวบรวมหลักฐานการละเลยของพวกเขา บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่ฉันกำลังจัดระเบียบเอกสาร ลูกชายของฉันก็เดินเข้ามาหา แม่ครับ เราจะไม่เป็นไรใช่ไหม เสียงของเขาเล็กและไม่มั่นคง ฉันดึงเขาเข้ามากอด รู้สึกถึงความต้องการที่จะปกป้องเขาอย่างท่วมท้น ใช่จะลูกรัก เราจะไม่เป็นไร เราจะไปจากที่นี่และเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มีความสุขกันสองคน แขนของเขากระชับรอบตัวฉัน และในวินาทีนั้น ฉันรู้ว่าฉันตัดสินใจถูกต้องแล้ว ฉันไม่ได้ต่อสู้เพื่อตัวเองเท่านั้น แต่เพื่ออนาคตของลูกชายด้วย วันนัดขึ้นศาลใกล้เข้ามาพร้อมกับความรู้สึกถึงอิสรภาพที่กำลังจะมาถึง ฉันพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับวินและคุณแม่แก้ว พร้อมที่จะยุดการควบคุม และการทารุณกรรมทางอารมณ์ของพวกเขา ฉันพร้อมที่จะทวงคืนชีวิตของฉัน และมอบความสงสุข และความสุขที่ลูกชายของฉันสมควรได้รับ ถึงเวลาแห่งความยุติธรรมแล้ว และฉันตั้งใจแน่วแน่ว่าจะต้องได้เห็นมัน วันนัดขึ้นศาลมาถึง วันที่ฉันรอคอยด้วยความรู้สึกที่ผสมปนเปกันระหว่างความกลัวและความมุ่งมั่น ขณะที่ฉันนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับวิน และคุณแม่แก้วในห้องพิจารณาคดี ฉันรู้สึกเหมือนอยู่ในฝัน นี่คือช่วงเวลาที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป การพิจารณาคดีเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ ทนายความของวินวาดภาพให้เขาเป็นสามี และพ่อที่ทุ่มเทซึ่งต้องดิ้นรนภายใต้ข้อกล่าวหาที่เป็นเท็จ คุณแม่แก้ว ก็เล่นบทแม่ สามีผู้โศกเศร้าที่ถูกลูกสะใภ้ตันยูทำร้าย แต่การแสดงของพวกเขานั้นโปร่งใส คำโกหกของพวกเขาเปราะบาง เมื่อถึงตาฉัน ฉันพูดอย่างชัดเจนด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ดิฉันเป็นคนหาเลี้ยงครอบครัวนี้ เพียงคนเดียวมาหลายปีแล้ว การว่างงานของสามี และการบงการของแม่สามี เป็นสาเหตุของความตึงเครียดมาโดยตลอด วินขัดจังหวะด้วยน้ำเสียงที่แสงทำเป็นเจ็บปวด อัญญา คุณพูดแบบนี้ได้ยังไง ผมสนับสนุนคุณมาตลอดนะ ฉันหันไปมองเขาด้วยสายตาที่แน่วแน่ การสนับสนุนมันเป็นมากกว่าคำพูดนะวิน มันคือการกระทำ และการกระทำของคุณก็ไม่ได้แสดงให้เห็นอะไรเลย นอกจากความเห็นแก่ตัวและความโหดร้าย ผู้พิพากษาตั้งใจฟังขณะที่ฉันนำเสนอหลักฐาน สเตทเมนต์ทางการเงิน เทปบันทึกเสียงคำพูดดูถูกของพวกเขา คำให้การจากเพื่อนบ้านที่เคยเห็นพฤติกรรมของพวกเขา ความจริงเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ เมื่อหลักฐานถูกเปิดเผยมากขึ้นเรื่อยๆ เปลือกนอกของวินก็เริ่มแตกสลาย ความเยือกเย็นของคุณแม่แก้วพังทลาย หน้ากากแห่งความไร้เดียงสาของท่านหลุดออก ทั้งห้องพิจารณาคดีเงียบกริบ บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด จากนั้นก็มาถึงการเปิดโปงที่ปิดฉากชะตากรรมของพวกเขา ทนายความของฉันนำเสนอภาพถ่ายและเอกสาร ที่พิสูจน์การนอกใจของวิน และความสัมพันธ์ชู้สาวของคุณแม่แก้วกับเพื่อนบ้านเศรษฐีคนหนึ่ง คุณเสียชาติ เสียงซุบซิบดังขึ้นทั่วห้องพิจารณาคดี เมื่อภาพถ่ายที่แสดงให้เห็นพวกเขาอยู่ในท่าทางที่ไม่เหมาะสมถูกฉายขึ้นจอ ความหลอกลวงของพวกเขาถูกเปิดโปงให้ทุกคนได้เห็น ใบหน้าของวินซีดเผือด ดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความตกใจ สีหน้าของคุณแม่แก้วบิดเบี้ยวด้วยความโกรธ มือของท่านสั่นเทา แกละเมิดความเป็นส่วนตัวของเรา คุณแม่แก้วกรีดร้องเสียงแหลม ฉันมองไปที่ท่านด้วยน้ำเสียงที่สงบแต่หนักแน่น ไม่ค่ะ หนูแค่เปิดโปงความจริง ความจริงที่พวกคุณทั้งสองคนปิดบังมาตลอด ผู้พิพากษาสั่งให้ทุกคนอยู่ในความสงบ แต่ความเสียหายได้เกิดขึ้นแล้ว ความน่าเชื่อถือของพวกเขาพังยับเยิน คำโกหกของพวกเขาถูกเปิดโปงภายใต้แสงไฟที่สว่างจ้าของห้องพิจารณาคดี เมื่อการพิจารณาคดีสิ้นสุดลง คำตัดสินของผู้พิพากษาก็ชัดเจน ฉันได้รับสิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตรแต่เพียงผู้เดียว และมีการแบ่งสินสมรสอย่างยุติธรรม วินและคุณแม่แก้วเหลือเพียงชื่อเสียงที่ป่นปี้ ขณะที่เดินออกจากห้องพิจารณาคดี ฉันรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก หลายปีแห่งการถูกบงการและการทารุณกรรมทางอารมณ์สิ้นสุดลงแล้ว ฉันได้ลุกขึ้นสู้กับผู้กดขี่และได้รับชัยชนะ แต่ช่วงเวลาที่หอมหวานที่สุด คือตอนที่ลูกชายวิ่งเข้ามากอดฉันที่หน้าศาล ใบหน้าของเขาสว่างใสด้วยความโล่งใจ และมีความสุข เราทำได้แล้วครับแม่ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความดีใจ ใช่จ้ะ เราทำได้ ฉันตอบพร้อมกับกอดเขาไว้แน่น ตอนนี้เราเป็นอิสระแล้วนะ มันเป็นเพียงการเริ่มต้นสำหรับเรา และขณะที่เราเดินจากไปโดยจับมือกัน ฉันรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะของฉัน แต่มันเป็นชัยชนะของทุกคนที่เคยถูกทำให้รู้สึกต้อยต่ำ ไร้อำนาจ หรือไร้ค่า มันเป็นชัยชนะของความจริงและความยุติธรรม มันคือการเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิต บทที่เต็มไปด้วยความหวัง และคำมั่นสัญญาถึงอนาคตที่สดใสกว่าเดิม ผลของคำตัดสินของศาลเกิดขึ้นทันทีและวุ่นวาย ข่าวการหลอกลวงของวินและคุณแม่แก้ว แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วราวกับไฟป่า ทำให้ชื่อเสียงของพวกเขาในชุมชนเล็กๆของเรามัวหมอง พวกเขาไม่สามารถซ่อนตัวอยู่หลังภาพลักษณ์จอมปลอมได้อีกต่อไป ในวันต่อๆมา ฉันมุ่งเน้นไปที่การสร้างชีวิตใหม่กับลูกชาย แต่ฉันก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกพอใจเมื่อรู้ว่าวิน และคุณแม่แก้วกำลังเผชิญกับผลของการกระทำของพวกเขา เย็นวันหนึ่ง ขณะที่ฉันกำลังเตรียมอาหารเย็น ฉันก็มีแขกที่ไม่คาดคิดมาเยือน เธอคือคุณสม ภรรยาของคุณเสียชาติ ดวงตาของเธอแดงก่ำคล้ายผ่านการร้องไห้มาอย่างหนัก คุณอัญญา ฉันได้ยินเรื่องทั้งหมดแล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณแก้วจะทำแบบนี้ เสียงของเธอสั่นเครือ ฉันเห็นความเจ็บปวดบนใบหน้าของเธอชัดเจน ฉันเชิญเธอเข้ามาในบ้าน และชงชาให้ ขณะที่เรานั่งอยู่ที่โต๊ะในครัว เธอก็ระบายความเสียใจออกมา ฉันไว้ใจเขาเหมือนเพื่อนบ้าน เหมือนเพื่อน ไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาจะมาลักลอบเป็นชู้กับสามีของฉัน ฉันนั่งฟังและปลอบใจเธอ เห็นได้ชัดว่าการกระทำของคุณแม่แก้วได้สร้างความเสียหายมากกว่าที่ท่านเคยคาดคิดไว้ วันรุ่งขึ้น ฉันบังเอิญเจอกับวินในเมือง เขาดูเหมือนเงาของชายที่เคยเป็น ท่าทีหยิ่งเยโสของเขาถูกแทนที่ด้วยความพ่ายแพ้ อัญญา เราคุยกันหน่อยได้ไหม เขาถามด้วยเสียงที่แผ่วเบา ฉันหยุดและหันไปเผชิญหน้ากับเขา มีอะไรจะคุยกันอีกหรอวิน เขามีท่าทีลุกลี้ลุกลน ไม่กล้าสบตาฉัน ผม ผมขอโทษสำหรับทุกอย่าง ผมไม่เคยรู้เลยว่าผมต้องพึ่งพาคุณมากแค่ไหน พึ่งพาความเข้มแข็งของคุณ คำขอโทษของเขาแม้จะสายเกินไป แต่ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงการเปลี่ยนแปลงของอำนาจ เขาได้สูญเสียทุกอย่าง ทั้งศักดิ์ศรีบ้าน และครอบครัว และในการสูญเสียนั้น เขาก็ได้ตระหนักถึงความผิดของตัวเองในที่สุด แต่คนที่ต้องเผชิญกับผลกระทบที่รุนแรงที่สุดคือคุณแม่แก้ว ความสัมพันธ์ชู้สาวของท่านกับคุณเสียชาติไม่เพียงแต่ทำลายชื่อเสียงของท่าน แต่ยังนำไปสู่ปัญหาทางกฎหมาย คุณสมได้ยื่นฟ้องหย่าและกำลังดำเนินคดีกับท่านในข้อหาเป็นชู้ ฉันได้ยินเรื่องราวของคุณแม่แก้วจากเพื่อนบ้าน เสียงซุบซิบนินทาวาดภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกทำลายโดยการกระทำของตัวเอง ท่านกลายเป็นคนที่สังคมรังเกียจ ถูกเพื่อนฝูงที่เคยคบหาตีตัวออกห่าง บ่ายวันหนึ่ง ฉันเห็นท่านที่ร้านขายของชำ ท่านก้มหน้าก้มตาเดินรีบๆผ่านชั้นวางของไป เราเดินสวนกัน และชั่วขณะหนึ่งสายตาของเราก็สบกัน แววตาที่เต็มไปด้วยความขุ่นเคือง และความพ่ายแพ้ของท่านนั้นชัดเจน ทั้งหมดเป็นเพราะแก ท่านพูดลอดไรฟันขณะเดินผ่านไป ฉันมองตามท่านไป รู้สึกสงสารและคนสมเพชไม่หรอกค่ะ คุณทำตัวของคุณเองต่างหาก ฉันกระซิบกับตัวเอง กระแสแห่งความยุติธรรมได้เปลี่ยนทิศทางแล้ว และผลของการกระทำของพวกเขาก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ วินและคุณแม่แก้วกำลังใช้ชีวิตที่พวกเขาสร้างขึ้นมาจากการหลอกลวง และการบงการมานานหลายปี และขณะที่ฉันมองดูพวกเขาดิ้นรนกับผลที่ตามมา ฉันก็รู้ว่าการแก้แค้นที่ดีที่สุดคือการมีชีวิตที่ดี ปราศจากอิทธิพลที่เป็นพิษของพวกเขา ขณะที่ฉันหันกลับมาให้ความสนใจกับลูกชายและชีวิตใหม่ของเรา ฉันตระหนักว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวของการแก้แค้น แต่มันเป็นเรื่องราวของการปลดปล่อย การหลุดพ้นจากโซ่ตรวนของการถูกทารุณกรรมและการควบคุม และเมื่อฉันมองไปในอนาคต ฉันรู้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดยังรออยู่ข้างหน้า